สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทดสอบเรื่องของการใช้สำนวนไทยกันดีไหมคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยสำนวนไทยนักเรียนใช้ถูกหรือเปล่านะคะสำนวนไทยใช้ให้ถูก มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ให้แบ่งเป็นสองกลุ่มดีไหม อ่าสถิติที่ผ่านๆไป กลุ่มที่สองทำคะแนนทำคะแนนนำมาตลอดนะคะนำมานำมาตลอดเลยทั้งสามห้องนะคะเมื่อชั่วโมงที่แล้วก็กลุ่มที่สอง คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่หนึ่งบ้างเพราะว่าพีรดา เป็นเจ้าแม่สำนวนไทยอยู่ใช่ไหม พีรดาบอกโอ้โหคุณครูแรงไปเอาเอาเอาอะไรนะ โอ้โหยิ่งหนักใหญ่เลย เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสำนวนไทยจะดีกว่าไหม อ่าดีกว่าเพื่อนๆบอกว่าอย่าให้ถึงขนาดต้องเป็นเจ้าแม่เลย เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสำนวนไทยเนี่ยอยู่ที่กลุ่มที่หนึ่งอยู่หลายคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิชาพัฒน์พีรดา ธัญชนกเพราะฉะนั้นวันนี้กลุ่มที่หนึ่งคงจะไม่พลาดนะ อ้าวไปดูภาพและทายสำนวนกันก่อนดีไหม ดี ทายสำนวนจากภาพ ไม่แน่ใจว่านักเรียนจะทาย กันไปบ้างแล้วหรือยังนะคะเพราะว่าภาพเนี่ยนำมา ทายนักเรียนหลายครั้งมากเอาดูกันแล้วกันถ้า ถ้าเคยดูแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กันแล้วกันนะคะกลุ่มที่หนึ่งพร้อมไหม กลุ่มที่สองรู้สึกว่าจะเสียงดังฟังชัดไปหน่อย ใช่ไหม อ่าลดลดเสียงลงหน่อยเดี๋ยวจะเสียงดังกลบคนตอบหมดเลย กลุ่มไหนเสียงดังหักคะแนน เพราะนั้นเดี๋ยวกลุ่มที่สองถูกหักคะแนนแน่ เริ่มเลยนะคะกติกาก็ต้องว่ากันไปตามกติกา หักครั้งละเท่าไหร่ดี สิบก็หักครั้งละห้า กติกาวันนี้บอกให้หักครั้งละห้ากลุ่มไหนเสียงดังหักคะแนนกลุ่มนั้นได้สิบก็หักห้า ถ้าไม่ได้เลยก็ทำไมติดลบ อ่ากลุ่มที่สองยกมือก่อน ขวัญรุ่งยกมือใครจะตอบใครตอบก็ได้ขวัญรุ่งขอตอบเอง ขี่ช้างจับตั๊กแตนได้ห้าตอบความหมายได้อีกห้า ขี่ช้างจับตั๊กแตนได้ไหมถ้าไม่ได้ตลาดติดให้กลุ่มที่หนึ่ง เฉลยก่อนว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน
ลงทุนมากแต่ได้ผลนิดหน่อย ไม่คุ้มค่า
ลงทุนมากแต่ได้ผลไม่คุ้มค่า นั่นเองใช่ไหมคะได้ผลนิดหน่อยไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มกว่าที่ลงทุนไปใช่ไหม กลุ่มที่หนึ่งเห็นด้วยไหม เห็นด้วยเพราะฉะนั้นก็ให้ไป สิบคะแนนสิบคะแนนกลุ่มที่สองมีคะแนนสิบคะแนนแล้วนะคะ เขียนความหมายเองเพื่อนเขาบอกไปแล้วนะคะขี่ช้างจับตั๊กแตน มีความหมายว่าลงทุนลงแรงไปมากแต่ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนตอบแทนเพียงน้อยนิดหรือว่าน้อย ตั๊กแตนเป็นแมลงตัวเล็กๆที่กระโดดได้ไกลและก็รวดเร็วมากการขี่ช้างทั้งตัวเนี่ยตัวใหญ่ไหมช้างตัวใหญ่ไหมอ่าถ้าช้างป่าเรียกเป็นตัวใช่ไหมคะ ถ้าช้างบ้านเรียกเป็นอะไร เชือก ขี่ช้างไปจับตั๊กแตนจึงเป็นการลงทุนลงแรงอย่างมหาศาลเลย ใช่ไหมคะ จำเป็นไหม ทำตัวใหญ่โตเกินความจำเป็นแต่ผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยไม่คุ้มค่ากับการ ลงทุนลงแรงนั่นเลยนะคะ ผ่านไหมคะ ผ่าน อ่ากลุ่ม ไหนยกมือก่อน นู้นข้างหลังเขาก็ยกมือเพื่อนๆเห็นไหมเอาเป่ายิงฉุบ ระหว่างขวัญรุ่งกับธัญชนก ใครชนะ ธัญชนกชนะตอบค่ะ ช้าง
ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิดไม่มิดค่ะ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดใช่ไหม อะไรคะ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมา ปิดใช่ไหมคะ ใช่หรือไม่ใช่ อ้าวช่วยกันดูก่อน ความหมายคืออะไร อาส่งไม้ส่งไม้
ความชั่วหรือความผิดร้ายแรงที่คนรู้กันทั่ว
ตั้งใจฟังนะคะ
จะปิดอย่างไรก็ปิดไม่มิด
ช้าๆให้เพื่อนเขาฟัง
ความชั่วหรือความผิดร้ายแรงที่คนรู้กันทั่ว จะปิดอย่างไรก็ไม่มิดค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ความชั่วหรือความผิดร้ายแรงที่คนรู้กันทั่ว จะปิดอย่างไรก็ไม่มิดค่ะ
ได้ยินชัดเจนไหมคะ ถูกต้องไหม เมื่อสักครู่นี้บอกสำนวนถูกไหมคะ ให้ไหม เมื่อสักครู่นี้ใครเป็นคนตอบ
ธัญชนกค่ะ
ธัญชนกเป็นคนตอบตอบว่าไงนะคะ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่มิด
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่มิด บางคนเขาบอกว่าต่อให้ใช่ไหมช้างตายทั้งตัวใบบัวมาปิดไม่มิดจริงๆแล้วต้องตอบว่าอะไรคะ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมา ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดนะคะ ความหมายก็คือ
ความผิดร้ายแรงแต่ ที่คนอื่นเขารู้แต่ ถ้าปิดบังยังไงก็ปิดบังไม่ได้
อ่าใช่ค่ะความชั่วหรือความเสื่อมเสียที่เฉาโชว์หรือว่าที่คนเขา อ่าน่าจะรู้ใช่ไหม คนทั่วไปเนี่ยต้องรู้ต้องเห็นใช่ไหมคะ เสร็จแล้วทำไม ปิดไว้ พยายามปกปิดอย่างไรปิดมิดไหมคะ ไม่มิด ยากที่จะทำได้ใช่ไหมคะ เปรียบความผิดกับการฆ่าช้างซึ่งเป็นสัตว์ตัวใหญ่สัตว์ใหญ่เนี่ยแม้จะนำใบบัวที่มีขนาดใหญ่หรือเล็ก ดูที่ใบบัวใหญ่หรือเล็ก
ใหญ่
ใบบัวใหญ่หรือเล็ก
ใหญ่
เปรียบเทียบระหว่างช้างกับใบบัวเนี่ย
เล็ก
เล็กใช่ไหมคะ ใบบัวเนี่ยถึงขนาดจะใหญ่ขนาดไหนมาปกปิดหรืออำพรางไว้ก็ไม่มีทางที่จะปิดบัง ร่างของช้างทำไม หรือว่าช้างทั้งตัวเนี่ย ได้ใช่ไหมคะปิดได้ไม่หมด เราก็เลยเปรียบเทียบว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดปิดอย่างไรก็ไม่มิดนะคะ เหมือนกับความชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ยปิดยังไงก็ ปิดไม่มิดความลับไม่มีใน โลกความลับไม่มีในโลกกลุ่มที่หนึ่งตอบถูกครึ่งหนึ่งให้ไปเท่าไหร่ ห้าคะแนนห้าคะแนนซา ตอบคุณครูให้เวลาปรึกษาได้นะคะอ้าวดูสำนวนต่อไปขวัญรุ่งดูแล้วเรียบร้อยแน่ใจ อ่ะแน่ใจ ขวัญรุ่งตอบค่ะ วิ่งมาเลยลูกวิ่งมาเลย วิ่งมา
เขียนด้วยมือลบด้วยเท้าค่ะ
เขียนด้วยมือลบด้วยเท้า ใช่ไหม อ่ะถูกต้อง ความหมาย นิชาพัฒน์ยกก่อน
หมายถึงยกย่องแล้วกลับทำลายภายหลังค่ะ
หมายถึงยกย่องแล้วกลับทำลายใน
ภายหลัง
ภายหลังถูกต้องไหมคะถูกต้องให้ไปห้า แบ่งกันคนละห้านะคะนักเรียนรวมคะแนนเอง เขียนด้วยมือลบด้วยเท้าหมายถึงยกย่องสรรเสริญแล้วกลับทำลายลงในภายหลังนะคะเปรียบกับตอนที่ทำดีนั้นเหมือนกับเขียนด้วยมืออย่างประณีตบรรจงหรือว่าสร้างขึ้นมา ให้มีชื่อเสียงแต่พอ จะลบกลับใช้เท้า ซึ่งส่อกิริยาหยาบคายให้คนเห็นกันทั่วหรืออีกในบริบทหนึ่งก็คือใช้กับผู้ที่ออกคำสั่งหรือให้สัญญากับใครไว้แล้ว แต่กลับเปลี่ยนคำเปลี่ยนแปลงคำสั่งหรือผิดคำสัญญานั้นในทางตรงกันข้ามอย่างไม่มีสาเหตุนะคะ หรือว่ายกย่องสรรเสริญและกลับทำลายในภายหลังนั่นเองตรงกับสำนวนเขียนด้วยมือลบด้วยเท้า ผ่านไหม ผ่านไหนใครเขียนความหมายไม่ได้บ้าง ไม่มีนะคะ อ่า เป็นสำนวนเปรียบเทียบไปยกก่อน ชนิการยกก่อนชนิการตอบ
ปอกกล้วยเข้าปากค่ะ
คุณครูบอกว่ายังไม่ถูกพิรดาค่ะ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ถูกไหมสำนวนนี้ถูกไหม จริงๆแล้วสำนวนเขาใช้ว่ายังไง ถูกหรือยัง ได้ความหมายไหมคะได้ความหมายไหม ไปได้รีบยกมือเลย เป็นสำนวนเปรียบเทียบ อ่าพูดให้ถูกพูดให้ถูก ไม่ต้องต่อเหมือนกับสำนวนขี่ช้างอะไรอะไรนะช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดนักเรียนก็จะต่อยาวไปเลยตามความเคยชิน อ่ากลุ่มไหนได้ยกมือ สุธิดาสุธิดาตอบค่ะตอบให้ถูกต้อง
ง่ายเหมือนปอกกล้วย
ง่ายเหมือนปอกกล้วยถูกไหมคะ ถูกถูก ง่ายเหมือนปอกกล้วย มีความหมายว่าอะไร เป็นเรื่องง่ายๆถูกไหม ง่ายมาก เป็นเรื่องง่ายๆถูกไหมคะให้ไหม อ้าวให้ให้กลุ่มที่หนึ่งห้าคะแนนกลุ่มที่สองห้าคะแนนรวมคะแนนเอง ผ่านไหมคะ พอหรือยัง
ยัง
ยัง ภาพสุดท้าย ภาพนี้ครับคล้ายคลับคลาว่าจะทำไม เคยทายแล้ว พิรดายกมือก่อนพิรดาตอบค่ะ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้ง ออกเสียงให้ถูกต้อง น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโรงเหรงถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ความหมายสุธิดายกมือก่อนสุธิดาตอบ
พูดมากแต่ได้เนื้อหาสาระน้อย
พูดมากแต่ได้เนื้อหาสาระ น้อย เปรียบเทียบกับการพูดใช่ไหมคะ พูดมากแต่ได้เนื้อหาสาระน้อยเหมือนกับพูดอะไรเนี่ย พูดเพ้อเจ้อ
ไร้สาระ
ใช่ไหม เป็นสำนวนเกี่ยวกับการพูดนะคะ ผ่านไหม อ่ะ รวมๆกันแล้วเนี่ยเราเรียกสิ่งที่นักเรียนทายกันว่าอะไรนะคะ สำนวน แต่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนจะรู้จักคำว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเนี่ยคืออะไรยังจำได้ไหม